เดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยนะคะ เป็นขั้นตอนการตัดผ้าค่ะ แต่ก่อนจะตัดผ้าเรามาเช็คแพทเทิร์นก่อนนะคะ ว่าเรียบร้อยหรือยัง นะคะ มีชิ้นตัวกระเป๋า แต่ก็ด้านข้างนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่ เผื่อเย็บแล้ว นะคะ ส่วนชุดที่สองก็จะเป็น ที่ยังไม่เผื่อนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋าด้านในนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยม กระเป๋าด้านในนี้จะใช้ สี่ นิ้วครึ่งคูณห้านิ้วค่ะ อยู่ที่ขนาดกระเป๋าค่ะ เอ่อ ก่อนที่จะตัดผ้านะคะ ลองมาเช็คดูก่อนว่า แพทเทิร์นเราโอเคหรือยังนะคะ ที่ต่อด้านข้างตรงนี้นะคะ ลองเช็คดูนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ประกบกันนะคะ ให้เช็คด้านข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะหมุนไปนะคะ หมุนไป หรือไม่ก็จะเริ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ เส้นนี้นะคะ กลางกระเป๋า นะคะ ส่วนอันนี้เป็น ด้านข้างนะคะ ก็คือตรงนี้ เราก็จะเช็คไปว่าเป๊ะไหม เพราะตอนเย็บจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กลางกระเป๋า ด้านนี้ง่ายกว่าเนาะ เอาด้านบนแล้วกันนะคะ ง่ายกว่า นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ มองเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะ หมุนไปเรื่อยๆ หรืออีกวิธีหนึ่งก็จะ ใช้สายวัดก็ได้ค่ะ ลองเช็คดูนะคะว่าเท่าไหร่ อาจจะเป็นนิ้วหรือเป็นเซนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ โค้งตามแบบนี้ค่ะ นี่จะได้ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ เขียนไว้ก่อนนะคะยี่สิบสี่ มาถึงตรงนี้นะคะก็คือยี่สิบสี่ เซนนะคะ แล้วเราก็มาเช็ค ด้านที่จะต่อกันเนี่ยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ว่าได้ยี่สิบสี่เปล่า นะคะ นี่ค่ะยี่สิบสี่นะคะเป๊ะ อ่ะ โอเคค่ะ เช็คแพทเทิร์นแล้ว ต่อไปก็ตัดได้เลยค่ะ วิธีตัดนะคะเราจะตัดผ้าชิ้นนอกก่อน อันนี้เป็นผ้าที่เหลือจากตัดเสื้อนะคะ อันนี้เขาเป็น ผ้าพื้นเมืองค่ะเป็นปาเต๊ะลายดอก จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ตัดเป็นชิ้นเดียวได้แต่ในกรณีที่ว่าผ้าไม่พอนะคะผ้ามีน้อย นะคะหรือว่าเราจะเล่นดอกเล่นลายอย่างเงี้ย เราก็ต้อง ใช้วิธีต่อที่กลาง นี่นะคะด้านตรงกลางที่ก้นกระเป๋าตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะต่อแบบนี้นะคะ วิธีตัดผ้า เราต้องดูว่ามันผ้ามันเนี่ย สวยหรือเปล่านะคะเช็คดูก่อนนะคะว่า เนี่ยตรงนี้มันจะมีรูๆมันไม่สวยค่ะ เราก็จะไม่เอานะคะ จะทำแบบนี้ ต้องจับ ให้เท่ากัน วางไปเลยนะคะ นี้นะคะพอมัน มีรูตรงนี้มันไม่สวยใช่ไหมคะเราก็จะมาร์กไว้หน่อยว่า ไม่สวยเราก็ต้อง เลื่อนขึ้นมานะคะ อาจจะเผื่อไว้สัก หนึ่งเซนนะคะด้านล่างเนี่ยค่ะ จริงๆเราตัดสันทบนะคะ แต่ ในกรณีผ้าลายดอก ดอกขึ้นนะคะ ดอกเป็นแนวตั้งเราก็ต้อง วางแบบนี้ค่ะ ปักเข็มนะคะ งานกระเป๋าเราไม่ต้องปักเข็มเยอะก็ได้ นะคะ แล้วเราก็ตัด ออกมานะคะ เราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะนะคะ อาจจะเผื่อไว้เยอะหน่อยนะคะ เผื่อสักครึ่งนิ้วนะคะ เอาไหมไหม เออ ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็ตัด ตัดเป็นสองชิ้นนะคะ เผื่อโดยรอบค่ะ ครึ่งนิ้ว นะคะ ทำไมที่ต้องเผื่อเยอะจากแบบนะคะ คือเราจะต้องไปรีดติดกับ ใยนะคะ เราต้องเผื่อไว้สักหน่อย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองชิ้น เนื่องจากว่าเราต้องมาต่อด้านล่าง ต่อไปนะคะ จะตัดด้านข้าง ด้านข้างของกระเป๋า ก็ต้องเช็คดูลายนิดนึงนะคะ ว่าเราจะเอาลายตรงไหน เพื่อความสวยงาม คุณครูจะใช้ผ้าตรงนี้นะคะ ผ้าเกิน จะไม่ใช้ลาย เพราะลายเยอะแล้ว งานกระเป๋านี่เราไม่จำเป็นต้องวาง ตามเกรนผ้านะคะ วางไปเลยค่ะ เอาให้ ตามใจ ตามใจว่าจะ สวยงามแค่ไหน นี่ค่ะ เราก็ตัดเผื่อไปก่อนนะคะ ครึ่งนิ้วค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะตัด กระเป๋าด้านในนะคะ อันนี้เป็นผ้ากระเป๋าด้านนอก นี่ค่ะ จัดไว้ก่อน อันนี้คือด้านนอกนะคะ ต่อไปเราจะตัดด้านในของกระเป๋าหรือว่าชิ้นซับในนะคะ เราก็จะ พับผ้าด้านในแบบนี้นะคะ พับเป็นสองชิ้น นะคะ ด้านในเราไม่จำเป็นต้องเล่นลายนะคะ ถ้าลายเกินไปก็จะไม่สวย เราไม่ต้องต่อนะคะ ตะเข็บมันจะหนา เราก็จะวางแบบสันทบค่ะ สันทบก็คือการทบผ้าแบบนี้ค่ะ คือจะไม่ต่อ นี่นะคะ เขาเรียกว่าสันทบ เราก็จะวางแบบนี้ค่ะ วางให้พอดีเลยนะคะ เท่ากับแบบ เป๊ะๆ แล้วเราก็จะตัด เท่าแบบมันนะคะ ตัดตามนี้เลยค่ะ ตัดเท่าแพทเทิร์นเลยนะคะ เพราะว่าเราเผื่อแล้ว อืม อาจจะด้านนี้ก็ได้ค่ะ ด้านนี้จะไวกว่า แบบนี้ก็ได้นะ กระเป๋าไม่ใช่เสื้อเราสามารถยกผ้าได้ค่ะ แมง แมงมาจากไหน เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ด้านในของกระเป๋าหรือผ้าซับใน เราจะต้องคลิปตรงสันทบไว้หน่อยนะคะ ทำเครื่องหมาย ต่อไปนะคะ ก็คือชิ้นด้านข้าง ก็คือด้านในของกระเป๋าอะค่ะ ก็จะดูว่าจะใช้ตรงไหน ตรงไหนก็ได้อะนะคะ เอาให้ผ้าประหยัดที่สุด แบบนี้ค่ะ ด้านข้างนี่เราจะตัดเป็นสองชิ้นน่ะนะคะเราจะไม่เราจะไม่สันทบ เพราะนั้นเราก็เลื่อนผ้าได้อีก ปักเข็มหมุด อาจจะตัดแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะมัน ผ้าชิ้นโตมันจะไม่สะดวกนะคะเราก็ตัดอย่างนี้ก่อนก็ได้ นะคะแล้วก็มาแต่งทีหลัง นะคะก็จะเป็น นี่คือด้านในนะคะ ส่วนนี้เป็น ด้านนอก ต่อไปเราจะมาตัด ในส่วนประกอบของกระเป๋านะคะ ก็คือใยสังเคราะห์นะคะนี่เป็นใยสองร้อยกรัม นะคะตัวนี้ สำคัญค่ะจะช่วยให้กระเป๋าสวยขึ้นก็คือตัวนี้นะคะ ไม่จำไม่จำเป็นต้องใช้เกรนนะคะสามารถตัดได้เลย นะคะเราก็จะวางแบบนี้ แต่เราจะเป็นสันทบนะคะใยกระเป๋าเราจะไม่ต่อเพราะว่า ใยกระเป๋านี่คือมันจะหนา ต่อไม่ได้มันไม่สวย แต่เราก็ต้องวางให้เส้นใยเนี่ยมันตรงหน่อยนะคะ สันทบนี่คือด้านก้นน่ะนะคะ วางด้านก้นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปักเข็ม การตัดใยนี่นะคะ ต้องใช้กรรไกรอีกด้ามหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้ กรรไกรตัดผ้านะคะ คมจะเสีย เราจะต้องใช้กรรไกรนี้ก็ได้ค่ะ ตัดให้เท่าแบบเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าตัดยากนะคะ เราก็จะ ใช้ ปากกาน้ำนะคะ ขีดเป็นแนวก่อนค่ะ ใยมันหนา จะขีดเป็นแนว ปากกาที่มันไม่ค่อยดี มาร์กไว้ก่อนนะคะ จะได้ ไม่เบี้ยว นะ แล้วก็อาจจะตัดทีละชั้นนะคะ นะคะ มันหนา ก็ตัดทีละชั้น เสร็จแล้วก็เอาแบบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตัดตาม ที่ตัดไปแล้วชั้นบน นี่ค่ะ ทำแบบนี้ ง่ายนะคะ เนี่ย เนื่องจากว่าใยมันหนา เราจะต้องทำแบบนี้ อย่า อ่า นี่เป็นใยนะคะ เดี๋ยวระวังระวัง เดี๋ยวจะโดน ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาตัดผ้าเนี่ย เดี๋ยวจะโดนชิ้นนู้นชิ้นนี้ ต่อไปชิ้นด้านข้างนะคะ ก็ทำเหมือนกัน เช็คดูก่อนว่าเท่าไหน แล้วก็เลื่อน สับริมให้เท่ากัน เพราะริมนี้ตรงอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดริมตรงนั้น อ่ะ แล้วก็ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดออกมาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะมันชิ้นเล็ก อ่า จะง่ายหน่อย เราก็มาตัดแต่งทีหลัง เราจะต้องแต่งให้เท่ากันน่ะนะคะ สองชิ้น ค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ เป็นใยสำหรับ สำหรับอัดตัวกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋าก็คือนี่นะคะ ส่วนผนังก็คือนี่ค่ะ เราจะนำสองชิ้นเนี่ยไปรีดติดกันนะคะ แต่จะรีดติดกันได้ยังไงก็คือ เราจะต้องตัดตัวเชื่อมนะคะ ก็คือเยื่อกาว เยื่อกาวก็คือตัวนี้ค่ะ บางๆนะคะ เนี่ย แต่ถ้าเราจะตัด เอ่อ เราจะไปรีดเชื่อมอะนะคะ เราก็ต้องตัด เยื่อกาวก่อนนะนะคะ วิธีตัดเยื่อกาวนี่เราจะต้องตัดให้เล็กกว่า เล็กกว่าชิ้นแบบนะคะ มันจะได้รีดง่าย จะได้ไม่ติดเตารีดค่ะ เวลารีดอัด เนี่ย เราก็วางลงไปนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเล็กกว่านะคะ เยื่อกาวจะเล็กกว่า ตัวใยนะคะ จะได้ประหยัด อืม แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ประมาณเอานะคะ ว่า เนี่ย ขึ้นมาสัก หนึ่งเซนนะคะ เยื่อกาวนี่ไม่จำเป็นต้องสันทบนะคะ เพราะมันอยู่ด้านใน เราต้องการให้ ผ้าสองชิ้นติดกันแค่นั้นเอง เป็นตัวเชื่อม นะ ก็ตัดแบบนี้ค่ะ เปิดขึ้นแบบนี้ค่ะ วิธีตัด นะคะ แล้วเราก็จะได้สองชิ้นนะคะ แบ่ง ด้านหน้าด้านหลัง ต่อไปก็จะเป็น ด้านพนังอะนะคะ ก็จะพับเล็กๆ ด้านข้างอะนะคะ ก็จะทำแบบนี้ ตัดยากนิดนึงมันเบา เบามือ นี่ค่ะ เราก็ตัดเลยนะคะ ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ เนี่ย อ่า อืม นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นป่ะ เนี่ย อืม ต่อไปเรามาเช็คดูก่อนนะคะว่าเราตัดอะไรไปบ้าง ทบทวนค่ะ ก็คือนี่นะคะ ก็จะเป็นชุดของเขา เป็นผ้าด้านนอก เป็นใยรองด้านในหรือใยสังเคราะห์นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเยื่อกาวนะคะ เป็นตัวเชื่อมที่เราจะรีดก่อนเย็บนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นผ้านางนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ เนี่ย จะต้องมี สามชนิดอะค่ะ มีผ้ามีใยมี เยื่อกาว มาดูด้านซับในนะคะ ซับในก็คือนี่ นะคะ ที่เราเผื่อเย็บ แล้วก็นี่ก็ผ้านาง นี่คือซับในหรือด้านในของผ้านะคะ เอ่อ ถ้าเกิดท่านใดไม่แน่ใจนะคะ เวลาเย็บจักรเนี่ย จะตรงหรือไม่ตรง เราก็ กดรอยออกมาก็ได้ค่ะ ต้องเช็คดูก่อนนะคะ ว่าผ้าด้านนอกด้านใน เราจะกลิ้งด้านในนะคะ เวลากลิ้ง ใช้กระดาษกดรอยแล้วก็ลูกกลิ้งอะนะคะ ทุกคนคงรู้จักดี เนี่ยนะคะ เราก็กลิ้งไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะกดให้รอบเลยค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะ ด้านบนปากกระเป๋า นี่นะคะ ก็จะติดแบบนี้ มองเห็นไหมคะเนี่ย กดรอย ผ้าสีขาวต้องใช้กระดาษสีอ่อนนะคะ ไม่งั้นจะเลอะเทอะสกปรก นี่ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ กระดาษมันเบาๆอ่ะ มันจับไม่ติดมือ เนี่ยค่ะ กลิ้งไปข้างหน้าเลยค่ะ กลิ้งตามเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เขาจะเป็นเส้นเย็บ เห็นไหมคะ ด้านนอกก็จะเป็นเส้นเผื่อเย็บ นะ กลิ้งเส้นใน อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ กลิ้งเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ สรุปว่าทำเหมือนกันค่ะ ด้านใน โอเคนะคะ ขั้นตอนตัดผ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ